รู้หรือไม่นกคีรีบูนเคยช่วยชีวิตมนุษย์ และนอกจากนี้นกคีรีบูนในปัจจุบันยังเป็นนกที่มีคนนิยมเลี้ยงมากที่สุดในโลก โดยนกกลุ่มเพอร์ชิงถือเป็นนกที่มีความหลากหลายมากสุดกว่า 60% ของนกในโลกนี้ นกคีรีบูนถือเป็นนกที่ไวต่อสารพิษมากครับ ด้วยอัตราการหายใจที่เร็วกว่านกประเภทอื่นๆ อัตราการเผาผลาญพลังงานของนกคีรีบูนเนี่ยสูงตั้งแต่ 35-55% ของนกปกติ อัตราการหายใจที่ถี่ของนกคีรีบูนจึงกลายเป็นประโยชน์ครับ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเหมืองแร่ในอดีต ที่ต้องการความปลอดภัยจากแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์หรือว่าเป็นแก๊สที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นติดไฟได้ รวมถึงเป็นพิษกับมนุษย์ ซึ่งอาการจะไม่เฉพาะเจาะจง แต่จะมีผลต่อการทำงานระบบประสาท หัวใจ หลอดเลือด ปวดศีรษะ มึนงง คลื่นไส้ ชัก อาเจียนนั่นเอง เขาจึงนิยมนะครับในการนำนกคีรีบูนเนี่ยติดลงไปในเหมืองแร่ครับ เพื่อให้คนงานเหมืองสังเกตอาการของนกคีรีบูนว่านกคีรีบูนเนี่ยจะหยุดร้องเมื่อไหร่ หรือว่าลงคอนมานอนกับพื้น อันนี้แหละคือสัญญาณที่บ่งบอกว่ามีแก๊สพิษอยู่นั่นเองครับ นี่แหละจึงเป็นประวัติของนกคีรีบูนที่ว่านกคีรีบูนเคยช่วยชีวิตมนุษย์ ใครชื่นชอบบทความนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และเดี๋ยวเรามีเรื่องราวดีๆ จะมาแชร์กันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณครับ